อ่ะคุณโบ
ระวังนะคะสีชมพูลองโดนลองมากล้องนะคะ
ตอนนี้เขาแชร์กันหนักมากเลย
อ่ะคุณโบเป็นยังไงคะต่อจากหลายคนมองว่า เราเหมาะสมกับการที่ได้รับบทเป็นสโนไวท์อันนี้ถามตรงๆเลย
เป็นสโนไวท์ที่สุด
เขาแชร์กันเยอะ
โห โห
เราได้เห็นข่าวรู้สึกยังไง
คือเห็นข่าวแล้วก็แบบถามจริงแต่เราก็สวยจริงแหละ
เออ <laughs>
เอออ่ะรู้สึกไงบางคนบอกว่าต้องเป็นเรา
มันเป็นเราไม่ได้ มันเป็นเรามันไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่า เขาก็ตั้งมาไว้แล้ว ตัวคุณต้นฉบับเขาเองเขาก็แบบว่าเสียงคือโหดมาก คือถ้าได้ฟังจริงๆอะเสียงเขาโหดมากจริงๆ เพราะหนูก็คือแค่ตอนพากย์อะค่ะ เราก็รู้สึกว่าโหเราจะไปได้ถึงเขาได้ยังไงอะไรเงี้ย เราก็จะเป็นแบบเสียงเขาจะใสมากๆอย่างเงี้ย แต่ของเราจะติดห้าวนิดๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า หลายคนชมว่าเราครบเครื่อง
อันนั้นก็จริง
หลักฐานมันฟ้อง
ค่ะฟ้อง <laughs> คือคนเราอะสวยคนละแบบอยู่แล้ว แต่เรื่องเรื่อง Snow White ในเวอร์ชันเนี้ยเขาทำให้คนเห็นว่าเอ่อคนเราไม่จำเป็นต้องมองกันที่ภายนอกอะค่ะ คือคุณเรเชลเองเนี่ยเขาก็เป็นคนที่น่ารักมากๆอยู่แล้วเนาะ
ค่ะ
ด้วยด้วยอะไรหลาย ๆ อย่าง แต่แต่เรื่องนี้เขาจะเน้นมองที่ว่ามีสวยจากภายในสู่ภายนอกด้วย
อืม
นิสัยก็ดีหน้าตาก็ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ใช่แค่นั้น
ที่จริงโบคิดว่ามันจะดังไกลไปถึงบราซิลเลยมะ ตอนนั้นที่มันเป็นงาน grand opening อะ
หนูอะไม่คิดเพราะณตอนนั้นก็ก็แค่รู้สึกว่าแค่แค่คนไทยด้วยกันเองแบบ support กันเองก็ก็โอเคมากๆแล้วค่ะ
อืมอย่างพออย่างเงี้ยพอคนหลายคนบอกว่าอยากให้โบไป
อืม
cast โดยที่แบบว่า หน้าก็ได้ทรงผมก็ดีร้องเพลงก็ผ่าน จริง
น่าจะผ่านไทยแต่ไม่ผ่านตมต่างประเทศ
อ๋อเขาตอมอไม่ได้เหรอ
ตมไม่ได้
เออรู้สึกไงที่แบบคนบอกต้องไปต้องไป
เออเออ
cast แล้วแหละ
เออ
ดีใจค่ะ ขอบคุณนะคะทุกคนที่ให้ความคาดหวังแต่โอ้
เล็งเห็น
ห่างไกลกันเหลือเกิน
เออแสดงว่าจากใจ
เออ
มันไกลเกิน
จากใจลึกๆแล้วเราแบบถ้าสมมติว่ามันมีโอกาสอย่างเงี้ยเออ
พี่ พูดกันเองยังไม่รู้เรื่องเลย
อ่า
เออ
จะให้ไป speak English
อ่า
เอ อ
not good นะ
อ่าแต่แต่เราแต่เรารู้สึกดีใช่ไหมที่เพจต่างประเทศเขา
น่าเกิดนะเออ
spoil เราขนาดนั้นว่า
รู้สึกดีอยู่แล้วที่เขาชื่นชม แต่ก็แต่ก็ก็ก็ไม่ได้รู้สึกดีขนาดนั้นอะไรเงี้ยเน่าแล้ว
เออ อ้าว อ่ะ
แต่ตอม
เออ
ทำไมทำไมทำไมเราเรากดดันหรือว่ายังไงกับโบ
ไม่ได้กดดันค่ะ แค่รู้สึกว่าคุณตัวต้นฉบับเองเขาทำได้ดีมากๆอะ
อ่าเราเคารพเป็นต้นฉบับ
ใช่แล้วก็ในแล้วเราเป็นในฐานะนักแสดงเงี้ยเรามองว่าตัวเขาเองก็มาในเวอร์ชั่นที่เป็นค่อนข้างใหม่แล้วก็ค่อนข้างปัจจุบันด้วย แล้วก็
อืม
ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าการที่เขาเป็นนักแสดงในเรื่องนี้แล้วมันไม่เหมาะสมหนูว่าเหมาะสมกับเขาแล้วนะเพราะว่าเสียงดีมาก
อืมจริงเออ จริงมีแอบคิดไหมว่าถ้าเกิดเป็นเรามันจะเป็นยังไง
โอ้ Snow White น่าจะเป็นเอ่อ
แกนน
ภาคอีสานอะ
เออ
เออ
อ๋อถ้าฉีกไปทางนั้นอาจจะรับเล่น
อาจจะรับ
เออ
มาพากย์ไทยอย่างเงี้ยเออ
ำอ่ะไม่งั้นแค่ทำสิ
ฮะ
ทำสิภาคอีสาน
เป็นสโนไวท์
ทำที่อีสานยังไงยังไง
ภาคอีสานแต่เป็น inner
ภาคอีสาน
ยังไงถ้าถ้าเป็นถ้าเป็นสโนไวท์ไปทางอีสาน
สโนไวท์ที่พากมา
แม่มดมาแล้ว
เออ
ทาสิพอสิมาค่ะ ทาจนพอสิมา
พอเล่น
เออโบรู้สึกไงว่าพอเสร็จแล้วมันมันก็เลยลามมาถึงพี่ช่างแต่งหน้าพี่ช่างทำผมบอกว่าทำถึงทำดีทำเหมือน
ทุกวันนี้นางโดนล้ออยู่นะ
อะยังไงอะ
คือถ้าถ้าหนูมีลูกแล้วลูกบวชหนูก็ยังล้ออยู่ว่า
เพราะว่า
โห นี่มันช่างไทยดังไกลฮอลลีวูดเลยนะ
เออ
ทุกวันนี้นางก็แบบ อย่าอย่าพูดเลย
ไม่มีคิวแล้วเหรอตอนนี้เหรอ
โอ้โหนี่เขาไม่ให้คิวหนูแล้วนะ
อ้า ว
ยายแม็กกับยายอะไรนะผักหอมเออ
เออใช่เออ อ่ะรู้สึกไงขอบคุณที่เขาเลือกเราหมายถึง
แล้วอย่าง
ก็
ว่าที่เขาสนับสนุนเราอ่ะ
ตอนแรกอะหนูอะเออหนูไม่ค่อยชอบ cast งานเนาะเพราะว่าเวลา cast งานมันพอเราไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกเสียใจเนี่ยแต่คราวนี้เหมือนแบบมันเป็นงานที่เรารู้สึกว่าเป็นอะไรที่อยากทำก็เลยลองไป cast ค่ะ
หมายถึงว่า ยังไงเนี่ย
วันที่ไป cast
ค่ะ
แค่ได้ฟังเพลงเท่านั้นแหละหนูก็บอกเอ่อน้องผู้จัดการเลยว่า กลับเลยไหม
อ่าใช่
ยากมาก มันยากมากๆ แล้วก็เราก็รู้แล้วแหละว่ามีมีคนอื่นๆมา cast ด้วยอะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเออคนอื่นก็เหมาะสมเหมือนกันอะไรเงี้ย
ครับ
แต่แต่ว่าเราก็เลยแบบพยายามให้เต็มที่แหละค่ะ ครูเขาก็เหมือนแบบเค้นให้เราด้วยอะ
อ่า
range เสียงพอได้พอตรงกับตัวคุณเรเชลอะไรเงี้ย ก็เลยแบบอ่ะได้เข้ารอบไป ตอนกว่าจะได้เข้ารอบก็
หนักหนักหน่วงอยู่
ก็หนักอยู่เหมือนกัน เพราะว่าเราเราไม่ได้ฟังเพลงก่อน ห้ามเอาเพลงกลับบ้าน
ค่ะ
แล้วก็ฟังตรงนั้นพากย์ตรงนั้นทุกอย่างคือใหม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เรามาเริ่มใหม่ข้างหน้านั้นเลย
เอออ่ะ
อย่าง อเล็กเขาก็บอกว่าแบบเรามาพากย์เสียงให้เขาฟังบ่อยๆ
ใช่
ยังไงซิเดี๋ยวซ้อมหน่อยสมมติอเล็กเป็นอเล็ก
ออนพี่อเล็ก
เหมือน เหมือนบอกว่าพี่เล็กวันนี้ไปอ่านอันนี้มายากมากเลย แต่ว่ามีอันนึงน่ารักมากเลยที่มันร้องว่าอะไรนะจงผิวปากทำงานอันเนี้ยน่ารักแต่ก็จะแบบอุ
เออ อุ้ยเมื่อ้กี้เมื่อกี้ลองนิดนึงก็ได้แล้วนะ
ยอย่างเงี้ย
เขาก็พากไง
ใช่ไหม
อุ้ย
อีเบล
คนลุก
เขาก็ต้องได้สิอ่ะเป็นไงบ้าง อีกเรื่องหนึ่งอย่างเรื่องพี่อเล็กเขาบอกว่าเขาติดเขาติดคำ
เออ
อ่า
พูดโบมา
ล่าสุดคือ
ห้ามหั่น
ไม่ใช่หนู เขาโอ้โห
เขาบอกว่าเล่นละครห้ามหัน
เออเขาบอกเออเขาบอกอยู่กับโบมากมาเลยเป็นห้ามหั่นอ่ะ
หั่น หั่นครับ
พอขอเหรอ คือเขาอะอันเนี้ยจากจากที่หนูได้รับสารมาจากเขานะ คือเขาไม่ได้ติดมาจากหนู
อ่า
เออ
เขาเป็นแบบนั้นเอง แล้วก็สิ่งที่เขาเคยที่พูดคำนั้นออกมาเพราะว่าพี่พี่อ่ำ
อ่า
คุณพ่ออ่ำอมรินทร์เขาก็พูดเล่นกันในกองว่าแบบว่าละครนี้เป็นละคร
ห้ามหัด
ทำหัน
อ่าเดี๋ยว
หันนั่นแหละนะฮะ
เออ
ล้ำหุม
เออเออเรา
แล้วก็
อะไรนะลำหมู
หันล้ำหุม
เออ
แล้วก็เอ่อ on air ในฟิตเนส
เออ
หนูก็แบบ พ่อเขาก็จะพูดอะไรประมาณนี้เนี่ยจนนักแสดงหลาย ๆ ท่านก็ติดกันมาตอนโปรโมทละครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
รู้สึกไงบ้างที่เขาให้เครดิตเราขนาดนี้
เออ
มันเป็นเรื่องราวดีๆสุด
โอ้โห
ว่ามาจากเราเลยติดจากเรา
มันก็เริ่มมาจากคำว่าดอยแหละเนาะเออหลังจากนั้นก็ยาวเลย
ๆ เออ
ดอยก็สูงขึ้นเรื่อย ๆเลย
เออ
หลัง ๆ ดอยเริ่มลงต่ำละ
เออ
จริงๆอยู่กันด้วยกันอย่างนี้มีภาษาอย่างนี้บ่อยมาภาษาที่มันแบบสับแสลงอ่ะ
พูดเล่น
บ่อยอะค่ะ ก็จริง ๆ ก็อยู่กันเป็นเหมือนเขาเรียกว่าคุยคบกันแบบเป็นเพื่อนเป็นพี่กันไปแล้วค่ะ
อ่า
ๆ แต่อาอาจจะต้องมี limit นะว่าแบบเฮ้ยบางทีมันเล่นเกินเออ
กลัวหลุดมันในที่สาธารณะเวลาแบบว่า
มันหลุดแบบเราไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่กลัวแล้วนะนะตอนนี้
เออ
คนน่าจะชิน
มันหลุดไปแล้ว
แสดงว่าหลุดบ่อย
<laughs> หลุดบ่อยค่ะ
แสดงว่าทุกคนก็น่าจะชินแล้ว
เออ
หนูว่าคนน่าจะรู้จักตัวตนเราประมาณนึงแล้วค่ะว่า นักแสดงก็คือคนแหละเธอ
เออ
มันก็เออ มันก็มีหลุดบ้าง
อ่าก็แจ้งให้ทราบว่าอย่าคาดหวังว่าจะต้องแบบว่า
ใช่ อยากเห็นนักแสดงเรียบร้อยก็ไปดูคนอื่นนะฮะ
เป๊ะ
ฝั่งนี้เราเป็นตัวของตัวเองไปแล้ว
เออ
สบายๆ
เออโอเคขอบคุณค่ะคุณบอกค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แป๊บนึงฉันไม่